ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เพื่อความเจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนา อาตมาภาพก็จะนำคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ ให้ พุทธบริษัททั้งหลายได้รับฟัง หัวข้อที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ เป็นคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาก็คือ ศีลสี่ ในที่สอง ส่วนศีลสี่ในที่หนึ่งก็ได้ว่าไปแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงศีลสี่ ในที่สอง ศีลสี่ในที่สอง ใน ข้อแรกก็คือ ภิกขุสีลัง ศีลของภิกษุ ศีลของพระภิกษุก็มี สองร้อย ยี่สิบเจ็ดสิกขาบท ในคำว่าศีล ของพระภิกษุนี่บางทีก็ เรียกกันว่าสิกขาบท หรือว่าบางทีก็พูดกันว่า วินัย แต่ก็ให้ญาติโยมได้รู้ว่าศีลของพระภิกษุนั้นมี ถึงสองร้อยยี่สิบเจ็ด ในการประพฤติปฏิบัติ รวมทั้งกิริยามารยาทต่างๆ ทางการนอนการกินการนุ่งการห่ม การจะทำ อะไรก็แล้วแต่ ก็อยู่ในศีล สองร้อยยี่สิบเจ็ด ในข้อที่สองก็คือ ภิกขุณีสีลัง ศีลของ พระภิกษุณี ซึ่งในสมัยพุทธกาลก็มี พระภิกษุณี ในปัจจุบันนี้ก็ไม่มีแล้ว ศีลของพระภิกษุณีมี สามร้อยสิบเอ็ดสิกขาบท ศีลข้อที่สามก็คือ อนุปสัม ปันนะสีลัง ศีลของ อนุปสัมบัน นั่นก็ หมายถึงว่า อนุปสัมบัน ศีล ท่านก็ จะกล่าวหมายถึง ศีลสิบ ของ สามเณรหรือว่าของสามเณรี ที่ ว่าอนุปสัมบัน ก็เพราะว่ามีคหตะ ศีลอยู่ด้วย ในข้อที่สี่ก็คือ คหตะสีลัง ศีลของ ฆราวาสญาติโยม ศีลของฆราวาสญาติโยมก็คือ คหัตถสีลัง คหัตถศีลเนี่ย ท่านก็หมายเอาถึงศีลห้า ศีลแปด แล้วก็ยังรวมถึง กุศลกรรมบท สิบข้อด้วย ก็คือเว้นจากการ ฆ่าสัตว์เว้นจากการ หยิบสิ่งของของคนอื่นมาเป็นของเราแล้วก็ เว้นจากการประพฤติผิดในกาม เว้นพูดเท็จเว้นส่อเสียดเว้นคำหยาบเว้นเพ้อเจ้อ ไม่โลภอยากได้ของคนอื่นไม่พยาบาทปองร้ายคนอื่น เห็นชอบตามทำนองครองธรรม อันนี้เป็น กหัตถศีล ที่มีศีลห้าศีลแปดและกุศลกรรมบท ก็เป็นของ อุบาสกอุบาสิกา ที่จะต้องประพฤติปฏิบัติ ตามศีลในสี่ อันในที่สอง อาตมาภาพก็นำมาเจริญพรให้ญาติโยมเพื่อ ได้รู้คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาเพื่อ นำไป ประพฤติปฏิบัติ เจริญพร